ต้นนี้คือ โฮย่าใบหัวใจนะคะ เป็นพันธุ์ด่างใน คือเขาจะมีสีเหลืองอยู่ข้างใน ต้นนี้ที่ซื้อมาเมื่อ คลิปที่แล้ว ราคา 25 บาท 25 บาท เขาเอามาแบบนี้ค่ะ เรากำลังจะเอามาเพิ่มมูลค่า เอามาเพิ่มมูลค่า เนี่ยมีตั้งกี่ใบเนี่ย 8-9 ใบเนี่ย 25 บาทค่ะ มีหน่อมาด้วย แล้วหน่อเนี่ยเขาจะเติบโตต่อไป เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งใหม่นะคะ เราก็แค่เปลี่ยนกระถางค่ะ เอามาเปลี่ยนกระถางนี่ค่ะ เอามาใส่ถางนี้ นะ ใส่ถางแบบนี้แล้วเอาไปเป็น ตั้งโต๊ะนะคะ ตั้งโต๊ะ ตั้ง โต๊ะเก็บเงิน โต๊ะทำงาน ตั้งห้องนอนก็ได้ ห้องรับแขกก็ได้นะคะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ จาก 25 บาท ถางนี่มันมีอยู่แล้ว เมื่อก่อนนี่มันใส่โฮย่าที่มีใบเดียว สั่งมาทีแรกเนี่ยมีใบเดียว อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆ มันเป็นแค่ใบไม้นะคะ มันไม่มีราก เดี๋ยวมันก็จะเฉาแล้วก็ตายไป เน่าไป ตอนนี้เราเอามาใหม่ สั่งมาใหม่ ใส่ถางเดิม เอามาหลายๆใบเลยค่ะ สั่งต้นมา มาเป็นต้นเลยค่ะ เนี่ย มันจะมีหน่อนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเป็นต้นใหม่ได้ อันนี้เราก็จะเป็นคนมีหลายใจละค่ะ จากใบเดียวอะ ถ้าใส่ถางอย่างเงี้ยเขาขาย 50 บาท แต่อันนี้ 25 บาทค่ะ ถางเก่านะคะ 25 บาทมี 5 ใบ นี่คือการเพิ่มมูลค่านะคะ เห็นไหม ถ้าเราไปซื้อแบบถางใบเดียวอะ 50 บาท อันนี้ 25 บาทมี 5 ใบนะคะ เนี่ยซื้อมาแค่เพราะว่าแค่ซื้อมาแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนถางเอาแค่นั้น มันก็เพิ่มมูลค่าแล้วค่ะ มันก็จะดูดีดูแพง ตั้งโต๊ะได้ โชว์ได้ อวดได้ ใบเขาสวยนะคะเนี่ย สวยแล้วเขาเป็นไม้ฟอกอากาศ กลางคืนเขาจะปล่อยออกซิเจนออกมา อีกต้นหนึ่ง บางทีเขาเรียกว่ากุมารทองเรียกทรัพย์ บางทีเขาก็เรียกว่าต้นรวยทรัพย์ <coughs> ขอโทษค่ะ มาเนี่ยเขามาเป็นต้นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนี่ค่ะเขามาแบบนี้ เขามาเป็นต้นแบบนี้ 30 บาท 30-40 บาท ตอนนี้ซื้อเขาลดราคาเหลือ 30 บาท ปกติเขาขาย 45 บาท นี่ค่ะ ต้นรวยทรัพย์ต้นเล็กๆเนี่ย แค่เราเปลี่ยนถาง ถางนี้เราก็สั่งมา เขาเรียกถางมินิมอล มันจะมีแบบที่รูระบายน้ำ แล้วก็จานเก็บน้ำไว้ข้างใต้เสร็จ เราแค่เอามาใส่ถางใหม่ นะคะ ใส่ถางใหม่ มันจะดูดีดูแพงขึ้นมาทันที นะ ตั้งโต๊ะได้โชว์ได้เลย นี่อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้คืออโกนิมาอโกนิมาโอ้แดงมากเลยพันธุ์ เขาเรียกอะไรนะ มหาเศรษฐีหรือไงเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะคะอโกนิมา เนี่ยค่ะจากถางเดิมมันก็มาเป็นถางเดิมเหมือนกันเนี่ยมาเป็นถางแบบนี้ นะนี่เรายังไม่ได้ใส่ดินนะคะเราเอาลองวางดูก่อน ว่าโอเคเข้ากันเป๊ะเลยนะ สวยเลยดูดีขึ้นมาเชียวนะคะนี่คือ จากราคา30 บาท จาก30 บาท รู้สึกต้นไม้นี่จะ30หรือ35 บาทจำไม่ได้แล้วเพราะซื้อราคาไม่เท่ากันแล้วแต่เขาจะโปรโมชั่นอะไร แล้วก็ถางเนี่ยถางมินิมอลเนี่ยถางเบลล่าเนี่ย30 บาทราคาปกติมัน60หรือ75นี่แหละแล้วก็เราซื้อวัน payday วันที่เขาลดราคา 6.6 7.7 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งฟรีด้วยนะซื้อมาเนี่ย30 บาทถางนะคะต้นไม้เนี่ย30 บาท60 บาทนี่ราคาเป็นร้อยเลยค่ะพอมารวมด้วยกันเนี่ยราคาเป็นร้อย 150ก็ขายได้นะคะเนี่ยต้นไม่แพงนะคะอโกนิมาเนี่ย เศรษฐีรวยทรัพย์หรืออะไรแล้วแต่เขาจะเรียกแต่มันคือสายพันธุ์อโกนิมา Super Red สีแดงค่ะดูใบเขาสิ แดงสวยสด แดงฉ่ำสวยสดเลยแล้วก็เราก็แค่รอดูมันเติบโตนี่คือความสุขเล็กๆที่เรา สร้างได้ด้วยสองมือเราค่ะใช้เงินแค่หลักสิบค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แล้วแล้วก็นั่งดูเข้าไปเพลินๆไปมีไม้มงคลอีกมากมายนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะทยอยเอามาให้ชมกันค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะวันอาทิตย์อากาศสดชื่นดีบรรยากาศดีเราก็จะมานั่งอยู่ที่มุมไม้มงคลของเราเป็นจุดเช็คอินตรงนี้อยู่เสมอเป็นประจำวันนี้จะให้ติดตามผลจะรายงานผลการปักชำ บันไดเศรษฐีนะคะ นี่คือต้นบันไดเศรษฐี บันไดเศรษฐีที่ปักชำไว้แล้วประมาณ สักเดือนหนึ่งได้แล้วนี่เขาติดแล้วเรียบร้อย เรา ใส่กระถางแบบนี้แล้วแต่ท่านจะเลือกเลยกระถางที่สวยๆที่ชอบเนี่ยตั้งโต๊ะได้นะคะเขาจะเป็นไม้มงคลตั้งโต๊ะทำงาน โต๊ะอาหารหรือว่าหน้าร้านค้าร้านธุรกิจใดๆก็ตามนะคะมันก็จะเป็นไม้มงคลต้นเขาจะสวยนะคะขึ้นเป็นบันไดเหมือนบันไดเศรษฐีอันนี้เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อคลิปที่แล้ว เราได้ตัดต้นบันไดเศรษฐีมาปักชำ นี่ค่ะผลการปักชำ เนี่ยค่ะปักชำแล้วนี่ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์ ถ้า1สัปดาห์แล้วใบเขายังเขียวสดแปลว่าติดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถังปักชำแค่นี้เอง ติดแล้วเนี่ยเราสามารถปักเข้าไว้ก่อน นะปักเข้าไว้ก่อน ถ้าเขาติดราก ติดคือมีรากแล้วเนี่ยเราค่อยแยกออกไปใส่ถาง ใส่ต้นละถางเนี่ยแยกออกไปแบบนี้ค่ะ ถ้าติดแล้วเราก็แยกออกไปใส่ถางเพื่อตั้งโต๊ะแต่ตอนนี้เรากำลังเขาเรียกกำลังเลี้ยงกำลังบ่มดูนะคะที่ตัดมาครั้งที่แล้วอ่ะปักชำอ่ะเป็นทุกต้นค่ะ เป็นหมดเลยค่ะที่อันนี้เห็นไหมสังเกตดู ครั้งแรกเนี่ยเขาจะเฉาหน่อยนึง ใบจะร่วง ใบถ้าเขาไม่ไหวอ่ะคือสู้ไม่ไหวเขาจะสลัดใบ คือแบบลูกเยอะไปเหมือนอาหารไม่พอเนี่ยเขาสลัดใบแล้วใบก็จะร่วงแต่ไม่ตายนะ เขาแค่สลัดใบเพื่อลดการคายน้ำ แล้วเขาก็โตต่ออันนี้คือติดแล้วค่ะหยุดสลัดใบแล้วเนี่ยนี่ขนาดเหลืองและเขียยังไม่ร่วงเลยแปลว่าอยู่ตัวแล้วแข็งตัวแล้วนี่ก็รอแค่ว่าให้เขาแข็งแรงอีกหน่อยเติบโตอีกนิดนึงแล้วเราก็แยกออกไปใส่ถางนี่ค่ะปักชำไว้แล้วเป็นหมดเลยค่ะ เพาะพันธุ์ง่ายมากเลยอ่ะแค่ตัดยอดมา ทิ้งพักไว้ให้แห้งแล้วก็เอามาปักชำ นี่นะคะอันนี้ก็ ต้นนี้ก็ใส่ถางไว้สำหรับตั้งโต๊ะ อันนี้จะใหญ่แล้วนะคะเนี่ยพอใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ถางเลยถาง เลือกมาจะเอาถางแบบไหนนะคะใส่แล้วก็อันนี้ตั้งโต๊ะได้แล้วเนี่ยค่ะ ตั้งโต๊ะได้แล้ว สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้เลยอยู่หน้าร้านหน้าบ้านอยู่ในบ้านในโต๊ะรับแขกตรงไหนก็ตามเราประดับเขาด้วยหมดต้นไม้สดอ่ะ ดีกว่าใช้ต้นไม้แห้งต้นไม้ปลอมนะคะเห็นเคยเข้าไปในร้านอาหารร้านคาเฟ่บางอย่างใช้ต้นไม้ปลอม มันดูสวยแต่มันฉาบฉวยนะคะมันไม่มีความสดชื่นไม่มีชีวิตค่ะแล้วมันก็ไม่โตมันก็อยู่แค่นั้นแต่ถ้าเราใช้ต้นไม้สดและเป็นไม้มงคล มันจะค่อยๆโตด้วยเหมือนกิจการของเราก็จะเติบโตมีชีวิตชีวาค่ะใครเข้ามาเนี่ยมันความรู้สึกกับฟีลลิ่งเนี่ยต่างกันเลยนะคะระหว่าง ใช้ต้นไม้สดกับต้นไม้ปลอมอะค่ะ ถ้าเราใช้ต้นไม้ปลอมอะเราก็จะเจอแต่อะไรที่มันปลอมๆเนาะ <laughs> อันนี้ถือเคล็ดนิดนึงนะสรุปว่า บันไดเศรษฐีที่เราปักชำสำเร็จแล้วผ่านไปหนึ่งแล้วแล้วก็ได้ต้นนี้ต้นนี้คือต้นเล็กสุดละ เพราะว่าถางเรามันเล็กนะคะก็เอาต้นเล็กสุดมาใส่ถางแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปตั้งโต๊ะข้างในบ้านได้เขาไม่ต้องการแดดมากนะคะนานๆก็ออกมาให้เขารับแดดสักอาทิตย์ละครั้ง แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะต้นอย่างนี้ ราคาถ้าตั้งขายตามร้านต้นไม้เนี่ยประมาณ80 บาท100 บาทนะคะ ต้นขนาดเนี้ยเล็กๆแค่เนี้ยนะ80 หรือ100 บาทซึ่งต้นทุนจริงๆแล้ว20 บาทค่ะแต่อันเนี้ยมันไม่รู้ต้นทุนบาทเดียวหรือเปล่าเพราะว่า20 บาทแรกที่ซื้อมาแล้วมันแตกแตกแตกแล้วก็ตัดตัดตัดได้ตั้งหลายยอดเนี่ยตอนเนี้ยตกยอดละบาทได้แล้วมั้งนะคะ อันนี้คือความเพลิดเพลิน ซึ่งถ้าใครจะทำให้เป็นอาชีพเนี่ย มันก็จะเป็นกำไรมากเลย ต้นทุนต่ำค่ะ กำไรตรงได้ความสุขเนี่ย เริ่มต้นคือได้ความสุข ได้ความสดชื่น ได้อารมณ์จิตใจที่ดีค่ะ